ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง ARMZEEXD นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงประตูแลกหน้ากันนะครับ เนื่องจากว่า Anime Adventure Update นะครับ ผมต้องไปเล่นอัปเดตมันให้เสร็จก่อน แล้วผมค่อยกลับมาเล่น Anime Vanguard นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาลงประตูอ่า Ice Portal เป็นประตูของแลกหน้านะ ตอนนี้ผมมีอยู่สี่ประตู มาลุ้นกันว่าเราจะได้ shiny กันหรือเปล่า เลือกประตูก่อนนะ อุ้ยอันนี้เลย ชิบูย่า Station มันเขียนคำว่า lucky ด้วยนะ เราอาจจะได้ shiny ประตูนี้เลยก็ได้นะ ไปเลยดีกว่าวะไป โอ้ย กดไม่ติดวะ ทุกคนผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเล่นจบเลยแล้วกัน
A few moments later.
ปุ๊บ โอ้โห ตัดมาบอสแล้ว โคตรไวอ่ะอือโอ้โห ขนาดบอสมา ผมยังภาพไม่โหลดอยู่เลย สุดยอดไปเลย ฟังกิลกาเมสดีกว่า ขออนุญาตกด skill เลยละกัน ปึ๊บ จบยัง โอ้โห ธรรมดานะทุกคน ไปกันต่อเลย ไป ประตูไหนก็ได้แหละเหมือนกันหมด ปึ๊บ Underground อันนี้น่าจะเป็นด่านของไอ้นี่หรือเปล่า อ่า อะไรวะ กิกิลกาเมสปะ ไม่รู้อะผมไม่เคยดูเรื่องนี้ กดเลยแล้วกัน แล้วดาบมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง เออ เราก็เดินมั่วใช่ เหมือนเดิมนะทุกคน ผมจะขอตัดไปตอนจบเลยแล้วกันนะ เนื่องจากจะไม่ให้คนดูเสียเวลานะครับ ไปตัด ปุ๊บ มากลับมาเวฟยี่สิบอีกแล้วนะครับ คนดู มาดูกันว่าเราจะได้ shiny หรือเปล่า กด skill ไปอีก ตายเฮ้อะ ปุ๊บ ตายแล้วนะคนดู เรามารอมันจบดีกว่า จบแล้วไง จบแล้วไง จบแล้ว โอ้โห ไม่ใช่นี่นะคนดู ไปต่อเลยดีกว่านะครับ ไปต่อเลย เราลงอะไรต่อดีนะ Double Dungeon หรือว่า นี่แล้วกัน อยู่ด่านเดียวกันนี่ ปุ๊บ ก็สำหรับสาม สามประตูกับสี่ประตูมันจะไม่ตัดนะคนดู เนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ ขออนุญาตเลย อันนี้ผมอยากรู้ความคิดคนดูมากเลยว่าคนดูจะให้ผมทำแบบเรียกว่าอะไรนะ เริ่มเล่นใหม่ หรือว่าให้ผมเล่น ไอ ดี เดิมไปเลย ก็คือ ไอ ดี นี้แหละ ไอเกม Anime Adventure นะ ผมจะได้ทำนะคนดู แต่ในใจผมว่าผมอยากเริ่มใหม่อยู่ เนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ผมเกลือเกลือ ผมอยากเริ่มใหม่เพื่อจะได้ไอเซนอะไรกับเขาบ้าง นะครับคนดู สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ มา เรามาเล่น เอ วี กันดีกว่า Anime Vanguard แต่ผมไม่ได้เลิกเล่นหรอก ผมก็แค่ไปเล่นอัปเดตใหม่ Anime Adventure นะ อืม นะครับ คนดู คนดูอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็บอกบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะหามาทำให้นะครับ อืม ลูกค้าลูกค้าถึงขั้น ฟู เอ วี แล้ว แค่นี้ก็ชิวแล้วนะ ปึ๊บ <gasps> ตอนนี้ผมรอ All Star X อยู่นะ อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเปิดตอนไหน แต่เห็นข่าวว่าไอ Seven Knights มันประกาศ เปิดลงทะเบียนแล้วนี่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเปิดลงทะเบียนให้ตอนไหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้ตามข่าว ผมแค่ไปเห็นข่าวมาเฉยๆเจอในเฟซอะนะ มันขึ้นฟีดมา ผมว่าผมจะเล่นอยู่นะเกมนั้นนะ ผมว่าสนุกดีนะ ทุบอัพทุกคนเลย นะครับโอ้โหใช้นี่ต้องมาแล้วป่ะเนี่ย เอาใช้นี่มาล่อทั้งสองตัวเนี่ย ไม่มาก็เกินไปนะ อืม แต่ระวังล่อหน่อยแบบว่าเออเรามีตัวธรรมดาแล้วนะ ไม่ต้องเอามาแล้วนะ เรามีเยอะแล้ว อะไรประมาณนั้น เพื่อใช้นี่จะโหไง แต่ผมไม่ได้เติมนะ ผมไม่มีเกมพาใช้นี่เลย ไหวแหละ โอเค เลือดเด้งโหดซะด้วยเกมนี้ ขั้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน ทุกคน ทุกคน เรียบร้อยอัพแล้ว เดี๋ยวเราไปอัพ regnaw ดีกว่า ปึ๊บ ตี ตีเข้า ตีเข้า บวกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกศูนย์แล้ว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ ปึ๊บ ตีเข้า สิบเก้าจุดหก เอาค่ะ ศูนย์แล้ว ครั้งนี้บวกกี่เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ อุ้ย ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ผมไม่รู้ว่าผมทำคอมโบถูกไหมนะคนดู ทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามันทำยังไง หรือไม่ถึงจะแรงที่สุด ฮะ อะไรระวังคนนั้นหรอ ทำไมแค่นี้มือ หรือว่าไม่มีบัฟด่านวะ ผมไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ผมขออภัยพลาดด้วยนะคนดู มันจะดูกระตุกหน่อย โทษด้วยนะครับ บอสมาแล้ว มารุ้นกัน เดี๋ยวรอกดอันติเลย ปึ๊บ ปู อุ้ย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 อะไรอะเลือดเด้งเหรอนะเอ้ยเวอร์จัดบอส เรียบร้อยครับตายแล้วนะมาลุ้นกันเอ้ยโอ้โห โอ้โห ตัวธรรมดา มาดูกันครับคนดูประตูสุดท้ายแล้ว Double Dungeon ไป เชนนี่จะมาไหมนะ มาลุ้นกันนะคนดู ไปแล้วกันไม่เสียเวลา บอกอะไรอ่ะ อืม ปึ๊บ เล่นหน้าเลยแล้วกัน เอาหลังไม่พอจบ ได้จบไวนะคนดู แล้วผมจะมา stream คนดูคิดว่าไงครับ เพราะผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ก็ผมจะตื่นผมก็ตื่นบ่าย <laughs> ผมอยาก stream อยู่นะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับก็ฝากทุกคนมาดูด้วยนะ ตั้งกด เออเห็นว่าอัปเดตมันจะเป็นอัปเดตซอจินูนี่นะ แต่ผมไม่รู้มันจะอัปเดตตอนไหนนะ ไม่รู้ว่ามันจะ remodel หรือว่าอะไรนะ แต่เอฟเฟกต์ก็สวยใช้ได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ ก็ถือว่าสวยใช้ได้ ตังก็เมื่อกี้เห็นเหมือนมอนหลุด ไม่เอาเลือดบ้านข้าต้องไม่ลดเออ ต้องนี้ดีวะ เอานึกว่าเอาขั้นฟูแล้วเนี่ยลืมไปซะสนิท ปึ๊บ ปรึ๊ดโอ้โหหายหมดเลยเนี่ยตัวมันก็เก่งอยู่นะเนี่ยคนดู แต่ว่าคนดูน่าจะมีมอนเยอะกว่าผมแล้วผมยังมีตัวเดียวอยู่เลยโคตรเกลือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยบอสมาใหม่นั่นนี่ ตาย ตาย เออ เร็วตังเร่งตังเร่งเร็วเร็วเร็วเออปึ๊บโอ้โหหายหมดเลย ปึ๊บ สิบสี่ wave แล้วนะคนดูถ้า wave ที่สิบห้าเออยิงเข้าลูกค้าเจ้าตีช้าใช่ไหมดูกับไม่ไปช่วยแล้ว ต่อไปก็อินุมาเอริสก็สำหรับใครที่ดูคลิปสุ่มรีโลแล้วรีโลทุกคนคิดไงบ้างครับผมว่ามันเกินไปนะมันคือแม่งรู้ไม่ออกสักภาพเลยท้อใจจริงๆตื่นเต้นว่ะเพื่อใช้นี่ออกตื่นเต้นว่ะปุ๊บเรียบร้อยโอ้ยตีสามแล้วเหรอเนี่ยคลิปนี้ก็จะลงตอนเช้านะคนดู ลงตอนดึกทุกคนก็น่าจะนอนพักผ่อนกันหมดแล้วแต่ผมก็นั่งทำคลิปอยู่นะครับอืมแล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดคลิปต่อด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำปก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 คลิปต่อแต่ตอนนี้มันเริ่มหลุดแล้วเดี๋ยวเราเอาคาบินไปด้วยเฮ้ยมาสตาร์น่ารู้ขาดผมวะอินุมาเอเลตายเรียบร้อยครับปึ๊บโอ้โหเหมือนเดิมครับคนดูก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับไปกันก็สำหรับผลประกอบการวันนี้นะครับคนดูเราก็ไม่ได้ใช้หนี้สักตัวเลยนะครับ <laughs> เนี่ยคนดูไม่แต่ธรรมดาทั้งนั้นเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วดึกแล้วตีสามแล้วนอนดีกว่าไปแล้วคนดูเจอกันคลิป เอ เอ นะครับ Anime Adventure ไปแล้ว